3 วิธีในการใช้ประโยชน์จากภาวะถดถอย ภาวะถดถอยครั้งใหญ่สิ้นสุดลงในปี 2552 และส่งผลกระทบต่อชีวิตของผู้คนมากมาย ในขณะที่เศรษฐกิจดูเหมือนจะเข้าสู่ภาวะถดถอยอีกครั้ง มันเป็นเวลาที่ดีที่จะทบทวนวิธีใช้ประโยชน์จากภาวะถดถอย แทนที่จะปล่อยให้มันเอาเปรียบคุณ มีบทเรียนมากมายให้เรียนรู้สำหรับนักลงทุน ซึ่งหลายคนเห็นว่าบัญชีการลงทุนของพวกเขา เสียหายจากการขายด้วยความตื่นตระหนก หากพวกเขายึดมั่นในการลงทุน พวกเขาจะฟื้นตัวเต็มที่และเพิ่มมูลค่าให้พอร์ตต่อไป ภาวะถดถอยมักจะตามมาด้วยการฟื้นตัว ซึ่งรวมถึงการฟื้นตัวที่แข็งแกร่งในตลาดหุ้น นักลงทุนไม่ต้องนั่งเฉยๆ เนื่องจากพอร์ตการลงทุนของพวกเขา ได้รับผลกระทบจากการขายจำนวนมาก มีกลยุทธ์การลงทุนบางอย่างที่สามารถใช้ประโยชน์ จากภาวะเศรษฐกิจถดถอยเพื่อวาง position พอร์ตสำหรับการฟื้นตัวอย่างรวดเร็วและแข็งแกร่ง ภาวะถดถอยตามมาด้วยการฟื้นตัว ซึ่งรวมถึงการฟื้นตัวที่แข็งแกร่งในตลาดหุ้น เมื่อตลาดเริ่มตกต่ำ ถึงเวลาแล้วที่จะใช้ประโยชน์จากการเพิ่มเงินในพอร์ตของคุณ หรือเริ่มต้นการเฉลี่ยต้นทุนในบัญชีการลงทุน วิธีที่ดีที่สุดในการเป็นเจ้าของหุ้นปันผลคือ ผ่านกองทุนรวมหรือกองทุนซื้อขายแลกเปลี่ยน ETF หรือทำตาม 3 ข้อนี้ 1. ใช้ค่าเฉลี่ยต้นทุนเมื่อราคาหุ้นลดลง เช่นเดียวกับภาวะถดถอยส่วนใหญ่ คุณอาจไม่เห็นการเกิดขึ้นครั้งต่อไป แต่คุณน่าจะเห็นการเทขายในตลาดหุ้นล่วงหน้าก่อนเกิดภาวะถดถอย เมื่อสิ่งนั้นเกิดขึ้น โปรดจำไว้ว่ามันจะมีการฟื้นตัวหลังจากภาวะถดถอยผ่านไป เมื่อทราบเช่นนั้น นักลงทุนสามารถใช้ประโยชน์จากตลาดที่ลดลงได้ด้วยวิธีการลงทุนเฉลี่ยต้นทุน หากคุณออกเงินหรือจ่ายรายเดือนให้กับแผนการเกษียณอายุ แสดงว่าคุณกำลังใช้เทคนิคนี้อยู่แล้ว แต่เมื่อตลาดเริ่มตกต่ำ ก็ถึงเวลาที่จะใช้ประโยชน์จากการเพิ่มเงินลงทุนของคุณ หรือเริ่มต้นการเฉลี่ยต้นทุนในบัญชีการลงทุน เมื่อคุณใช้เงินดอลลาร์โดยเฉลี่ยการลงทุนของคุณ คุณจะค่อยๆ ลดค่าใช้จ่ายโดยรวมของคุณในราคาหุ้น ดังนั้น เมื่อราคาดีดตัวขึ้น พื้นฐานต้นทุนของคุณจะต่ำกว่าราคาเสมอ ตัวอย่างเช่น หากคุณลงทุน 500 ดอลลาร์ ในกองทุนรวมที่ขายในราคาหุ้นละ 25 ดอลลาร์ คุณจะซื้อหุ้นได้ 20 หุ้น หากราคาหุ้นลดลงเหลือหุ้นละ 20 ดอลลาร์ คุณก็จะมีโอกาสซื้อหุ้นได้อีก 25 หุ้น ตอนนี้บัญชีของคุณมี 45 หุ้น โดยมีค่าใช้จ่ายเฉลี่ย 22 ดอลลาร์ เมื่อราคาหุ้นลดลง เงินที่คุณจ่ายไป 500 ดอลลาร์ จะสามารถเข้าซื้อหุ้นได้เพิ่มขึ้น และต้นทุนของคุณจะลดลงอย่างต่อเนื่อง เมื่อราคาหุ้นดีดตัวขึ้น คุณจะซื้อหุ้นน้อยลงในแต่ละเดือน แต่ราคาหุ้นปัจจุบันจะสูงกว่าต้นทุนของคุณเสมอ วิธีการเฉลี่ยต้นทุนค่าเงินดอลลาร์จะได้ผลดีที่สุดในระยะยาวสำหรับนักลงทุนที่ไม่ต้องการกังวลว่า การลงทุนของพวกเขาจะดำเนินไปอย่างไร 2. ซื้อหุ้นที่จ่ายเงินปันผล หากคุณกำลังจะถือหุ้นในช่วงภาวะเศรษฐกิจถดถอย สิ่งที่ดีที่สุดที่ควรเป็นเจ้าของคือ บริษัทขนาดใหญ่ที่จัดตั้งขึ้น ซึ่งมีงบดุลที่แข็งแกร่งและกระแสเงินสด ไม่เพียงแต่บริษัทเหล่านี้จะอยู่ในตำแหน่งที่ดีแล้ว การรับมือกับภาวะเศรษฐกิจตกต่ำได้ดีกว่าบริษัทขนาดเล็ก ที่มีกระแสเงินสดไม่ดีเท่านั้น แต่ยังมีแนวโน้มที่จะจ่ายเงินปันผลอีกด้วยสำหรับนักลงทุน เงินปันผลมีไว้เพื่อวัตถุประสงค์บางประการ ประการแรก หากบริษัทมีประวัติการจ่ายเงินปันผล และเพิ่มเงินปันผลมาอย่างยาวนาน คุณสามารถวางใจได้ว่าบริษัทมีฐานะการเงินที่ดี และสามารถอยู่รอดได้ในสภาพแวดล้อมทางเศรษฐกิจที่ไม่ดี ประการที่ 2 เงินปันผลให้ผลตอบแทน แม้ว่าราคาหุ้นจะลดลง คุณยังคงได้รับผลตอบแทนจากการลงทุนของคุณ ด้วยเหตุผลเหล่านี้ หุ้นปันผลจึงมีแนวโน้มดีกว่าหุ้นที่ไม่มีเงินปันผลในช่วงที่ตลาดตกต่ำ วิธีที่ดีที่สุดในการเป็นเจ้าของหุ้นปันผลคือ การซื้อกองทุนรวมหรือกองทุนซื้อขายแลกเปลี่ยน ที่ลงทุนอย่างเคร่งครัดในบริษัทที่จ่ายเงินปันผล กองทุนที่ลงทุนในบริษัทที่มีประวัติการจ่ายเงินปันผลมาอย่างยาวนาน และมีประวัติที่แข็งแกร่งในการเพิ่มเงินปันผลเหล่านั้น มีแนวโน้มที่จะสร้างผลตอบแทนสูงในปัจจุบัน พร้อมกับการแข็งค่าของเงินทุน อย่างไรก็ตาม อย่าคาดหวังว่ากองทุนเหล่านี้ จะมีประสิทธิภาพดีกว่าตลาดในช่วงที่ตลาดฟื้นตัว หุ้นที่ถูกเก็บไว้ในพอร์ตการลงทุน เพื่อให้ผลตอบแทนที่มั่นคงในรอบตลาดที่แตกต่างกัน ในขณะที่ตลาดฟื้นตัว คุณสามารถค่อยๆ จัดสรรเงินจากกองทุนเงินปันผลของคุณได้ แต่คุณควรรักษาส่วนหนึ่งไว้เพื่อเป็นมาตรการป้องกัน 3. ลงทุนในสินค้าอุปโภคบริโภค แม้ในช่วงเศรษฐกิจถดถอย ผู้บริโภคจำเป็นต้องซื้ออาหาร ยา ผลิตภัณฑ์สุขอนามัยและเวชภัณฑ์ สินค้าเหล่านี้เป็นสินค้าหลักสำหรับผู้บริโภค ซึ่งเป็นรายการสุดท้ายที่จะถูกตัดออกจากงบประมาณของครอบครัว ดังนั้น ในขณะที่บริษัทที่ขายทีวีจอแบนและผลิตภัณฑ์อื่น ๆ ที่ประสบกับปัญหารายได้ลดลง แต่บริษัทที่ขายผลิตภัณฑ์อาหารและสิ่งจำเป็นพื้นฐานอื่น ๆ กลับไม่เป็นเช่นนั้น ด้วยเหตุนี้เอง ผู้บริโภคจึงมักเรียกบริษัทต่าง ๆ ว่า defensive stocks เนื่องจากบริษัทเหล่านี้มักจะมีความยืดหยุ่นแม้ว่าเศรษฐกิจจะตกต่ำ บริษัทประเภทเหล่านี้มีผลงานการเติบโตเหนือกว่า S&P 500 ในช่วงเศรษฐกิจถดถอย บริษัทหลักของผู้บริโภค ได้แก่ Johnson Johnson, Procter & Gamble, Conagra และ Walmart บริษัทเฉพาะเหล่านี้ยังจ่ายเงินปันผลที่ดี ซึ่งช่วยเสริมความแข็งแกร่งให้กับพอร์ตของพวกเขาอีกด้วย นอกจากนี้ยังมีกองทุนรวมที่ลงทุนในบริษัทหลักสำหรับผู้บริโภคอย่าง Fidelity Select Consumer Staples Portfolio ลงทุนอย่างน้อย 80%ของสินทรัพย์ในบริษัทที่เกี่ยวข้องกับการผลิต การขายหรือสินค้าสำหรับผู้บริโภค